สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโบก็ยืนอยู่ที่นี่เลยค่ะกับ Chicco Flagship Store ค่ะ แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ แล้วก็อยู่ที่ชั้นสองนะคะเมกา Bangna โซน Smart Kids ค่ะ มาเจอกันได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่โบจะพาเข้าไปชมด้านในกันค่ะ เดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงนะคะว่า Chicco เนี่ยเป็นแบรนด์ดังจากประเทศอิตาลีค่ะ แล้วก็มีชื่อเสียงมายาวนานมากกว่า หกสิบ ปีเลยนะคะ แล้วก็มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศอิตาลีค่ะ แล้วก็ยังเป็นที่รู้จักนะคะมากกว่า เจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลกด้วยค่ะก็เน้นในเรื่องของความเรียบง่ายปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานของน้องๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะพาทุกๆคนค่ะ เข้าไปชมโซนด้านในกันนะคะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง แล้วก็มีรายละเอียดการใช้งานเป็นยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามเข้ามาได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็เดินเข้ามาถึงโซนแรกแล้วค่ะ กับโซนของคาร์ซีทนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลาย ๆ รุ่นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็การใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ในแต่ละรุ่นค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะโบขอแนะนำคร่าวๆละกันในการเลือกคาร์ซีทนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องดูในเรื่องของอายุและก็น้ำหนักของน้องๆด้วยนะคะ มาดูกันที่รุ่นแรกเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ Next Fit นะคะ รุ่นนี้จะเหมาะกับน้องๆแรกเกิดจนถึงอายุประมาณ เจ็ด ปีค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นของ MyFit ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเหมาะสำหรับน้องๆที่โตขึ้นมานิดนึงค่ะ หนึ่ง ขวบถึงประมาณ สิบ ขวบนะคะ แล้วก็ขยับไปนะคะ จะเป็น Kid Fit ค่ะ รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับน้องๆที่โตขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณ สาม ปีจนถึงประมาณ สิบ ปีค่ะ แล้วก็ถ้าเป็น Go Fit ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นนะคะคาร์ซีทเบาะเสริมที่เหมาะสำหรับน้องๆที่มีน้ำหนักเกิน สิบแปด กิโลขึ้นไปนะคะ แล้วก็ยังมี One Fit นะคะ รุ่นนั้นก็จะเหมาะสำหรับน้องๆแรกเกิดจนถึงประมาณ สิบ ปีค่ะ ทีนี้ในเรื่องของรายละเอียดนะคะ การใช้งานต่างๆเนี่ยก็ยังไงสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ หรือว่าจะแวะเข้ามาชมนะคะ ในโซนนี้ที่เมกะ Bangna ก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนที่สองกันนะคะ โซนนี้ Stroller ค่ะ รถเข็นเด็กมีหลายๆรุ่นนะคะ ให้เลือกใช้ แต่จะมีรุ่นอะไรบ้าง เดี๋ยวตามโบมาได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะมาถึงโซนที่สองแล้วค่ะ กับโซน Stroller หรือว่ารถเข็นเด็กนะคะ ค่ะจริงๆแล้วนะคะรถเข็นเด็กที่นี่ค่ะมีเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโบขอโชว์รุ่นด้านบนนี้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่ารุ่นด้านบนค่ะจะเป็นรุ่นที่มีน้ำหนักเบาพับเก็บง่ายนะคะ แล้วก็ราคาเบาๆค่ะ อย่างเช่นนะคะ ให้ดูรุ่นนี้ละกันอ่ะสำหรับโบโบจะชอบรุ่นนี้ รุ่นนี้ค่ะก็จะมีนะคะเป็นตัวตะข่ายเอาไว้เก็บของค่ะ เก็บสัมภาระของน้องๆนะคะ แล้วก็ที่ล้อเนี่ยก็สามารถที่จะล็อกได้เวลาที่หยุดรถเข็นนะคะ ก็จะได้ไม่ขยับเขยื้อนด้วย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนต่อไปดีกว่าค่ะ ไปค่ะ มาเลยตามมาได้เลยค่ะ โซนนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่สำคัญนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าจะเป็นโซนที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้ในการเลี้ยงน้องๆได้แบบสบายมากขึ้นนะคะ มีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่เตียงนอนค่ะนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีโต๊ะทานข้าวนะคะ มี โต๊ะทานข้าวอีกหนึ่งแบบแบบนี้ค่ะ เป็นตัวนะคะ Pocket Meal นะคะ แล้วก็ยังมีเป้อุ้มด้วยหลายๆรุ่นเลยค่ะ ก็แตกต่างกันเนาะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะรุ่นไหนใช้ยังไงนะคะ หรือว่ามีฟังก์ชันที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ก็สอบถามได้หรือว่าเข้ามาดูด้วยตัวเองได้นะคะ มาสัมผัสมาลองใช้พาน้องๆมาด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวโบพาไปต่อนะคะ อีกหนึ่งโซนละกันอยู่ด้านนี้ค่ะ มาเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะอีกหนึ่งโซนนะคะ กับโซน Light On ค่ะ ก็เป็นโซนที่จะช่วยเสริมพัฒนาการนะคะ ฝึกสมาธิให้กับน้องๆด้วยค่ะ อย่างเช่นนะคะ balance bike ก็จะมีหลายๆรุ่นเลยค่ะ หลายๆสีเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับน้องๆ เก้าถึงสามสิบหก เดือนค่ะ จะเป็นตัวที่ช่วยให้น้องๆเนี่ยได้ใช้ในการเกาะตั้งไข่ฝึกเดินนะคะ มีเสียงเพลงด้วยก็เพิ่มความเพลิดเพลินกันไปนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆนะคะ เก้าถึงยี่สิบสี่ เดือนค่ะ ตัวนี้นะคะฝึกตั้งไข่ได้ ฝึกเดินได้ค่ะ มีแสงไฟนะคะ แล้วก็มีเสียงเพลงด้วยให้น้องๆเนี่ยสามารถอยู่กับตัวนี้นะคะ ฝึกเดิน ฝึกตั้งไข่ได้แบบยาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งโซนนะคะ อยู่ด้านนี้เลยค่ะ เดินต่อมาเลยค่ะ โซนนี้นะคะก็คือโซน toy ค่ะ เป็นโซนของเล่นเด็กนะคะสำหรับเด็กเล็กค่ะ มีหลากหลายมากๆนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆ สามถึงสามสิบหก เดือนนะคะ ตัวนี้น้องๆก็คือฟันเริ่มขึ้นแล้ว วัยนี้นะคะ ก็จะคันเหงือกนิดนึง ตัวนี้ให้น้องๆค่ะ ใช้แบบเหงือกในการแบบกัดได้นะคะ แบบนี้เลย หรือว่าจะเป็นนะคะรุ่นพวกนี้ ถ้าเป็นรุ่นพวกนี้ค่ะ จะเป็นพวกโมบายนะคะ ที่มีเสียงเพลงค่ะ ก็น้องๆเวลาที่นอนก็จะได้เพลิดเพลินแล้วก็หลับฝันดีนะคะ และด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นอนค่ะที่มาพร้อมกับตัวโมบายแล้วก็เสียงเพลงนะคะ นี่ Next to Dream ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น three in one Coach Mobile เลยค่ะ น้องๆชอบมากๆนะคะ ก็เวลาที่นอนพักผ่อนหรือว่านอนหลับจริงๆค่ะ น้องๆก็จะได้เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลง แล้วก็ตัวโมบายที่มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้อันนี้โบชอบเองเลยเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้จะเป็น Rainbow Projector ค่ะ เวลาที่เราปิดไฟนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องนี้เนี่ยจะมีเป็นสายสีรุ้งออกมาแบบนี้เป็น rainbow นะคะ แล้วก็จะมีเสียงเพลงกล่อมน่ารักน่ารักเพลิดเพลินนะคะ น้องๆชอบมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ต่อกันเลยดีกว่าค่ะ อีกหนึ่งโซนนะคะ อยู่ถัดไปตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนพวกของใช้และเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยเขาก็ต้องมีของใช้ที่เป็นของใช้เฉพาะตัวของเขานะคะ กับโซน เนอร์เซอรี่ค่ะ ก็จะเป็นของใช้นะคะสำหรับเด็กเล็กค่ะ จนถึงเด็กที่เริ่มเจียบฟันขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมีเหมือนกันอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหลายๆคนอาจจะงง เอ๊ะ มันคืออะไรใช่ไหมคะ ตัวนี้มันก็คือกระบอกน้ำสุญญากาศค่ะ เก็บความเย็น เก็บความร้อนได้นะคะ แล้วก็ลายน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะ ชุดจาน ชุดแก้วค่ะ สำหรับน้องๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาบอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บี พี เอ นะคะ แล้วก็เข้าไปในไมโครเวฟได้ค่ะ ตัวนี้อุ่นได้เลยนะคะ มีหลายสีเลย น่ารักมาก ข้างบนก็จะมีเป็นเซตแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Sterilize ค่ะ Natural three in one นะคะ หรือว่าเป็นเครื่องที่แบบรวมกันหมดเลยนี่ สามอย่างนะคะ สามารถจะถอดได้ ใช้แยกได้แบบนี้เลยค่ะ เอาไว้อุ่นนะคะ พวกขวดนม จุกนมนะคะ ฆ่าเชื้อต่างๆ ก็จะได้มั่นใจด้วย ในเรื่องของความปลอดภัย หรือว่าเซตเล็กค่ะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอุ่นขวดนม หรือว่าเครื่องอุ่นนมค่ะ ใส่นมไปข้างในก็อุ่นได้เลยนะคะ เห็นไหมเขามีอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้เลยฆ่าเชื้อด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอุณหภูมิที่แบบตั้งอุณหภูมิได้เลือกขนาดขวดนมได้ค่ะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ แล้วก็เลือกอุณหภูมิได้ด้วย อันนี้แนะนำเลยชอบมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีด้านนี้ก็จะเป็นพวกยาสีฟัน โอ้โห อันนี้ดีมากๆ เพราะว่าเวลาที่น้องๆแปรงฟันนะ บางบ้านจะมีปัญหาใช่ไหมคะ ไม่อยากแปรงฟันเลย แปรงฟันยากร้องไห้งอแงนะคะ เราต้องมีตัวช่วยค่ะ ก็คือยาสีฟันนะคะ แบบนี้จะมีหลายๆกลิ่นเลยค่ะ มีกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ มีทั้งตัวมิ้นท์ก็มีด้วย อันนี้ก็จะมี banana แล้วก็แอปเปิลนะคะ หอมมากๆ แล้วก็น้องๆจะชอบมาก อันนี้เป็นสินค้าที่แบบแนะนำเลยค่ะ เวลาที่มีตัวช่วยดีๆ มียาสีฟันหอมๆ น้องๆก็จะอยากแปรงฟันกันด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สบายขึ้น แล้วก็ยังมีเป็นเซตแบบนี้ อันนี้ค่ะ เปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมช่วงนี้นะคะ ก็จะต้องมีแปรงสีฟันนะคะ ยาสีฟันเป็นเซตแบบนี้ให้น้องๆพกไปโรงเรียนเนาะ เวลาที่แบบถึงช่วงเวลาต้องแปรงฟันก็จะได้หยิบขึ้นมาใช้ได้เลยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ยังมีของใช้อีกเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเทอร์โมมิเตอร์นะคะ แบบนี้เอาไว้วัดเนาะ แล้วก็ยังมีกรรไกรตัดเล็บที่ไม่ต้องกลัวใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่คมมากจนเกินไปน้องๆ ก็คือไม่ต้องกลัวเป็นอันตรายกับมือน้องๆด้วย แล้วก็ยังมีฟองน้ำค่ะ แบบนี้เอาไว้อาบน้ำนะคะ จะได้แบบว่าไม่รบกวนผิวของน้องๆด้วย มีแปรงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นจุกกัดแบบนี้นะคะวิสีน่ารักมากเลย สีน่ารักมาก แล้วก็แพ็กเกจก็น่ารักด้วยซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้เลยนะคะอ่ะโซนนี้ก็คืออีกหนึ่งโซนที่แนะนำกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงโซนสุดท้ายแล้วค่ะ กับโซนสกินแคร์ค่ะ โอ้โห ของเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น สอง สูตรหลักๆ ค่ะจำง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่น สูตรแรกค่ะก็จะเป็น Chicco Natural Sensation ค่ะ จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้ง Bath Shampoo No Tear นะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะตัว Cleansing Milk ค่ะ แล้วก็ยังมีอันนี้น่าจะเป็นตัวน้ำหอมด้วยนะคะ แล้วก็แพ็กเกจน่ารักมาก แล้วก็ยังมีเป็นเซ็ตของขวัญค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นตัว Natural Sensation ก็ซื้อเป็นให้ของขวัญได้เลย น่ารักมากมีน้องหมีแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสูตรค่ะ ก็จะเป็นตัว Chicco Baby Moment ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ มีอะไรบ้างเว้ยนี่น่ารักมากเลย เป็นแบบ two in one นะคะ ตัวนี้สามารถใช้นะคะ สระผมได้เนาะแล้วก็อาบน้ำได้ด้วยเห็นไหมคะเขาบอกว่าเป็น Baby Sensitive Skin ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ระคายเคืองกับผิวน้องๆแน่นอนนะคะ มีหลายสูตรเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำหอมนะคะ มีตัวนี้เป็นแป้งเนาะหลายแบบมากๆเลย ใครที่สนใจนะคะ หรือว่าใช้อยู่แล้วก็สามารถมาช็อปเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็พาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ได้ชมทุกโซนเลยนะคะ ฝากเอาไว้ละกันนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนค่ะ ที่กำลังมองหาของใช้เครื่องใช้สำหรับเด็กนะคะ ที่ครบวงจรแบบนี้ค่ะ แวะมาได้เลยนะคะที่ Chicco Flagship Store Mega Bangna ชั้น สอง โซน Smart Kids ค่ะ ยังไงมาเจอกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่คลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ